เที่ยวนะครับ เพราะว่าจะอยู่ค่อนข้างจะไกลแล้วก็ เป็นป่าที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม จะอยู่ไกล ครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาอยู่บริเวณใต้โขดหินนะครับ ที่สูงๆนะครับก้อนหินสูงๆนะครับ ตอนนี้จะมาอยู่ตรงที่ลานหิน ที่เป็นลานกว้างเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ อาจนะครับ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมกันนะครับ เป็นกัดเซาะเป็นชั้นๆเลยนะครับ เป็นชั้นหินแล้วก็เป็นช่องนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวเกาะTung ping chauนะครับ เป็นเกาะที่สวยงาม ที่สุดนะครับ มีชั้นหินที่สวยงามนะครับ ในฮ่องกงเป็น ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ เป็นเกาะที่สวยงามนะครับ เราก็จะนั่งเรือไปนะครับ นั่งเรือไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ผม จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับ ผม วันละเที่ยวนะครับ ผม เรือนี่คือเขาจำกัดคนไปเที่ยวนะครับ เพราะว่าจะอยู่ค่อนข้างจะไกลแล้วก็ เป็นป่าที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ผม จะอยู่ไกลจากเมือง อยู่ติดกับเมืองจีนเลยนะครับ ผม ว่ายน้ำข้ามฝั่งไปก็เป็นเมืองจีนแล้วนะครับ ผม นี่ครับ ก็จะมีนกบินตามเรือนะครับ ผมเยอะแยะเลยนะครับ นก กระยางขาวนะครับ ผม
ถึงแล้วนะครับ Tung ping chau โอ้ อยากมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้จะได้มีโอกาสมา ครั้งแรกเลยครับ อ๋อ เขาบอกที่นี่สวยที่สุดเลยครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือของเกาะTung ping chauนะครับ เนี่ยเราก็กำลังขึ้นจากท่าเรือไปนะครับ จะมีท่าเรือท่าเดียวนะครับ ผม ที่เกาะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นบรรยากาศ ส่วนฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งเมืองจีนแล้วนะครับ ผม เป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ ฮะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ กับ เกาะตัวนี้จะยื่นเข้ามาติดกับแผ่นดินจีนเลยนะครับ เนี่ย ครับพอเดินมาจากท่าเรือไม่ไกลนะครับ ก็จะมีหินอย่างนี้ครับ เป็น หิน หลายหลายหลายปีนะครับหลายร้อยล้านปีนะครับ เป็นละล้านล้านปีนะครับ นะครับ เป็นชั้นๆนะครับ เกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะนะครับผม เป็นหินเป็นชั้นๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะ เราจะพาเดินไปเรื่อยนะครับ จุดไฮไลท์จะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับผม จุดที่ค่อนข้างจะสวยงามตรงนี้ก็เป็นบริเวณข้างๆท่าเรือนะครับ เดินมาจากท่าเรือไม่ไกลครับ ครับ น้ำทะเลก็จะใสนะครับ มีหอยเม่น เยอะด้วยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ หอยเม่น ฮะ น้ำใสกิ๊กเลยนะครับ ใครชอบตกปลาก็มีนะครับ บรรยากาศแบบนักตกปลานะฮะเอาเบ็ดเอาอะไรมาตกปลาได้นะครับผม บรรยากาศที่นี่ ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยครับสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของเกาะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินดูกันนะครับว่า เป็นยังไงครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรอยกัดเซาะของน้ำทะเลนะครับ กัดจนเป็นหินเป็นชั้นๆนี่ครับ สวยงามมากนะครับตรงนี้ ซึ่งการเดินทางก็ ค่อนข้างมายากเหมือนกันนะครับ ถ้ามาต้องแบบว่า มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มาขึ้นเรือแล้วก็มาที่นี่ คือ ต้องแบบว่าแบบมา ตั้งใจมาจริงๆนะครับผม มาแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็สวยงามนี้เป็นบรรยากาศ หันหน้าออกทะเลนะครับ ครับสวยงามมากครับ น้ำก็ใสกิ๊กเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาอยู่บริเวณใต้โขดหินนะครับ ที่สูงๆนะครับก้อนหินสูงๆนะครับ ตอนนี้จะมาอยู่ตรงที่ลานหิน ที่เป็นลานกว้างเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ลองดูแบบ สวยมากเลยครับตรงนี้ นะก็จะมีคนมา เที่ยวกันนะครับ ในวันหยุดนะครับ ก็จะมีเรือเที่ยวเดียวนะครับผม จำกัดคนมานะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนก้อนหินนะครับ ก้อนหินที่อยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายลงไปเหยียบด้านล่างนะครับ แบบ ให้ดูแบบเต็มๆนะครับ แบบเร็วๆฮะ จะดูมุมนี้แล้วก็จะมองได้เต็ม สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับ ครับพอเสร็จจากตรงลานหินตรงนั้นเราก็จะเดินถัดมาอีกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของของเกาะนะครับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลานหินกว้างๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เราจะเดินรอบเกาะเลยนะครับ วันนี้ชมให้ทั่วเกาะนะครับ นู่นนะครับ เราที่เดินมาเมื่อกี้ก็มาจากฝั่งนู้นนะครับ อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผม ก็จะมีเนี่ยครับ เป็นหินชั้นๆเยอะแยะเลยนะครับ ผม ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเกาะนี้ ครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นช่องเขาขาดนะครับ ผม เกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะนะครับ จะเป็นช่องเขานะครับ ผม เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปข้างล่างกันครับชมบรรยากาศข้างล่างนะครับ อันนี้เราอยู่บนข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปกันครับ ตอนนี้เราก็ลงมาบริเวณด้านล่างแล้วนะครับ ผม ก็จะให้เป็นชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างนะครับ ผม นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับ ผม เป็นทัวร์ของเขานะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นช่องเขาขาดนะครับ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมกันนะครับ เป็นกัดเซาะเป็นชั้นๆเลยนะครับ เป็นชั้นหินแล้วก็เป็นช่องนะฮะ เราจะพาเดินเข้าไปชมกันนะครับ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับเกาะนี้อีกนะครับ เกาะTung ping chauนะครับ นี่ฮะ เดินทะลุไปอีกฝั่งเลยนะครับผม เราจะพาไปดูกันครับว่าอีกฝั่งตรงข้ามมีอะไรน่าชมไหมครับ สวยงามขนาดไหนนะครับผม ครับ เราก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเจออีกทะเลนะครับ ก็เป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีจุดนะฮะ นั่งชมบรรยากาศนะฮะ ก็จะมีหิน เอาเสื่อเอาอะไรมานั่งเล่นได้นะครับ วันหยุดนะครับ นะฮะ ครับ นะฮะ ในชมเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับไปอีกรอบนะครับ จะดูว่าเดินย้อนไปแล้วเป็นยังไงครับ นี่ครับ จะให้ดูเลยนะครับ ซอกหินนี่ครับ เอาใกล้มือจับให้ดูเลยนะครับผม เป็นหินเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ สองฝั่ง ธรรมชาติสร้างสรรค์นี้ได้แบบสวยงามมากนะครับผม เป็นบรรยากาศ โอ้ถือว่าสวยงามนะครับผม นี่ก็เป็น เดินถัดมาจากช่องหินขาดนะครับ เลยมาอีกนิดนึงก็จะเจอเป็นแบบนี้ครับชั้นหิน ครับเขาก็จะมีคำเตือนอะไรเยอะแยะเลยนะครับให้เราระวงระวัง ครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับเกาะนี้ มาแล้วถือว่าคุ้มค่านะครับเกาะนี้ สวยงามทริปหนึ่งวันก็กำลังดีนะครับถ้าใครจะมาจริงๆก็มานั่งเรือที่ สถานีรถไฟไต่หอนะครับไต่หอ แล้วก็มานั่งที่ท่าเรือ ไต่หอแล้วก็มาแต่เช้าหน่อยนะครับ ครับ ครับตรงนี้ก็จะมี จุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศแบบว่า มาเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับเอาเต็นท์มากางหรือว่ามาวันเสาร์วันอาทิตย์กลับก็ได้นะครับเนี่ย มีจุดกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ เอาเตาอะไรมา เอาถ่านเอาอะไรมานะครับผม นะครับก็จะโอ้โห สวยงามอีกอย่างนะครับเอาเต็นท์มากางหนึ่งคืนก็ กำลังดีนะครับ ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม เพราะเรือเขาจะมีวันละเที่ยวนะครับผม นะครับก็จะมีนกเหยี่ยวบินเต็มเลยนะครับอยู่บนฟ้านะครับผม นะครับ น่าจะเป็นจุด สำหรับนกเขาจะมาอาศัยอยู่ตรงเกาะนี้นะครับตอนกลางคืน ก็ค่อนข้างจะธรรมชาติมากนะครับสวยงาม ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวสักครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับฮ่องกง เดี๋ยวเราก็จะเก็บรูปสวยๆกันสักหน่อยนะครับผม